สวัสดีครับ 29 ธันวาคม 2566 ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พาท่านมาอัปเดตผลการลุ้นเอาดอกทุเรียนต้นนี้ครับ หมอนทองอายุ 5 ปี นะครับ หลังจากที่ได้หนาวละลอกแรกในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานั้น ปรากฏว่า มีดอกออกมาล้อมแหลม 3 กิ่ง 4 กิ่งเท่านั้นครับ ส่วนกิ่งอื่นๆณช่วงขณะนี้เป็นช่วงที่เรากำลังทดลอง ให้น้ำพอประทังทางดินเนี่ยลักษณะนี้ วันนี้เป็นวันแรกครับที่จังหวัดบึงกาฬนั้นมีโอกาสได้รับอากาศที่อบอุ่นขึ้น และก็มีแสงลมมีสายลมพัดมาเอื่อยๆนะครับ ซึ่งต้นนี้ก็เป็นต้นที่เรากำลังลุ้นเอาว่าจากนี้เป็นต้นไปนะครับหลังจากที่อากาศหนาวผ่านไปมีอากาศอบอุ่นเพิ่มขึ้นมา แล้วเขาจะออกดอกให้เรารุ่นที่2หรือไม่นะครับ จากการที่สังเกตของต้นนี้นะครับ ประสบการณ์ที่เราเก็บข้อมูลนั้นเราพอที่จะทราบแล้วว่าเหตุที่ การไม่ออกดอกในลมหนาวล็อตแรกนั้น มันมีจุดบกพร่องประการใดบ้าง เราก็จะนำจุดบกพร่องเหล่านี้ไป ทำการปรับปรุงแก้ไขในปีหน้านะครับ แต่ปีนี้ได้แค่นี้ก็จะเอาแต่ถ้าออกมาอีกก็โอเคนะครับ